สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีหา buff นะครับ พิเศษนะที่ใช้ได้ในซีซั่นนี้นะครับ ที่มันเพิ่งเข้ามานะ ก็คือ buff จากหมู่บ้านนะครับ แล้วส่วน buff จากหมู่บ้านเนี่ย เราจะหาจากไหน แล้วก็มันดียังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะดูได้ไงว่าเรามีกี่หมู่บ้านนะครับ เราเห็นข้างบนไหมไอ้ตรงข้างหน้ารูปเงินนะครับ มันจะมีตัวบ้านนะครับสองทับสิบเนี่ย ตรงนี้อันนี้สองก็คือผมมีอยู่แล้วสองบ้านนะครับ ซึ่งสองบ้านที่ผมอ่ามีอยู่แล้วเนี่ย มันช่วยอะไรนะครับ ผมกดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นอ่า อี เอ็กซ์ พี Hero นะครับ บ้านเลเวลห้านะ เนี่ยฮะมันก็จะมีบอกนะเวลาเรายึดบ้านนะครับ บ้านที่ บ้านที่มัน บ้านอ่ะส่วน buff นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีการผลิต elixir นะครับ ความจุ elixir นะครับ ความเสียหายที่สร้างต่อหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ความเสียหายจากการโจมตี monster นะครับผม แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Hero นะ ซึ่งตอนนี้ผมอ่าเอา buff อี เอ็กซ์ พี Hero มาสองอันนะครับ ส่วนที่เหลือผมยังไม่ได้ไปยึดนะ ก็คือผมยังไม่ได้หาบ้านพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่หาแล้วครับ มันได้สูงสุด สิบ หมู่บ้านนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ เอฟเฟกต์นะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูหมู่บ้านนี้นะ อันนี้เป็นหมู่บ้าน อี เอ็กซ์ พี Hero นะครับ โบนัส Hero นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สมมุติเราอยากยึดใช่ไหม แต่การยึดหมู่บ้านเนี่ย มันต้องอยู่ในอาณาเขตของเรานะครับ อาณาเขตของกิลด์เราอะ ถ้าอยู่อาณาเขตข้างนอกนะ เรายึดไม่ได้นะ เราก็ต้องยึดได้แค่เฉพาะที่มันเห็นนะ อันนี้อาณาเขตผมสีเขียวเนี่ย ก็ยึดได้นะครับ เนี่ย สมมุติเรามีอาณาเขตของเราแล้วเป็นสีเขียว แต่คนที่ยึดอยู่อะครับ เป็นคนอื่นหรือคนในกิลด์อื่นนะครับ เราก็สามารถโจมตีได้ครับ ไล่ได้นะครับ โดยการกดมาที่อ่ารูปสีส้มๆที่เป็นรูปคนสองคนเนี่ย กดเข้ามานะครับ แล้วเราก็ดูครับว่ามีใครบ้างที่ไม่ได้อยู่ในกิลด์เรานะครับ หรือพันธมิตรของเรานะ เราก็สามารถกดรูปดาบสีแดงๆโจมตีขับไล่ออกไปได้นะครับ หากเราขับไล่สำเร็จนะครับ เราก็จะมาแทนที่คนนั้นนะครับ
แล้วเราก็รับบัฟได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นอ่าของใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะ และในส่วนอ่าหมู่บ้านนะว่าเราจะหาจากที่ไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อ่ามันจะเป็นรูปอ่ารูปบ้านแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวคือเรายึดอยู่นะครับ ก็คือบ้านที่เรายึดนะ ครอบครองนะครับ ส่วนที่เรายังไม่ยึดเดี๋ยวผมจะหาดูให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ Elixir นะครับ เพิ่ม Elixir เราก็ต้องส่งกองกำลังของเรามาจัดการอ่า Darkling นะครับหากจัดการสำเร็จแล้วก็จะเข้ายึดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลเวลห้านะ แนะนำหาเลเวลสูงๆจะดีที่สุดนะครับ เนี่ยถ้าเรายังไม่ยึดมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ อ้าวมันก็เป็นสีเขียวด้วยนี่หว่า ก็ประมาณนี้ คือซึ่ง buff พวกนี้มันดีพอๆกับ Behemoth เลยนะ Behemoth เบเบอะไรนะ Behemoth เลยนะครับ นั่นแหละ ถูกละ มันดีพอๆกันเลย buff พวกเนี้ย คือมันช่วยให้เราแบบเยอะมากๆนะครับ เผลอๆอาจจะเปลี่ยนโอกาสให้ทุกคนได้เลยนะครับผม จากที่เราเวลช้าๆเนี่ย เราได้เปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเข้ามาก็เวลเร็วขึ้นนะครับ มันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้นะ ใครที่ยังไม่มีบ้านก็หานะครับ แต่ถ้าหากเราออกจากกิลด์นะ ออกจากกิลด์แต่เรายังอยู่ในบ้านนั้น เราก็จะยังได้รับอยู่นะครับ มันจะไม่มีผลอะไรนะ นอกจากคนกิลด์กิลด์ที่เราออกมาจะมาเตะเราออกไปนะครับ ก็คือมามาชิงอะชิงพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อี พี เหมือนกันไอ้ที่ผมยึดไปนะครับ เนี่ยผมที่ผมครอบครองไปหรือเปล่า อ๋อหมู่บ้านนี้ไม่ได้ อ๋อเป็นของพันธมิตรคนอื่น อ๋อเป็นของ บี เอ็กซ์ เอส น่าจะใช่ฮะ เนี่ยถ้าเป็นของพันธมิตรคนอื่นเราก็จะยึดไม่ได้นะ ก็เป็นของคนอื่นนะครับ นอกจากเราจะตีป้อมและสร้างป้อมทัพนะครับ เราก็จะสามารถยึดได้นะ แต่ก็ถ้าเป็นพันธมิตรเราก็อย่าไปหาทำนะ <laughs> เดี๋ยวโดนถล่มนะ ก็นะเมื่อกี้ก็น่าเป็นของบ้านใหญ่นะ เนี่ยมันก็ช่วยเยอะเลย ถ้าแบบผมมี อี พี Hero สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายที่สร้างต่อหมู่บ้าน ที่ผมจะหานะก็ เอาไม่ให้หมดอะ <laughs> เอาทุก buff แต่พอเลเวล skill อะไรพวกนี้ตันแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เอาออกก็คือน่าจะเอาพวก Elixir มากกว่านะ เพราะว่าในการทำสงครามเนี่ยเราต้องการ Elixir ที่จะอ่ารักษาทหารบาดเจ็บนะครับ แล้วก็เราก็สามารถนำทหารออกไปต่อสู้ได้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะดีตรงนี้นะ Elixir ของเรานะ ก็ลองพยายามปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบใหม่นะ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ผมก็มาบอกเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวละครับ